วันนี้ดีใจนะเนี่ยผมได้หน้ากากใหม่มาใช้ฟรีของ Aorus ด้วย จริงๆ แล้วไม่ได้จะมาขายหน้ากากหรือว่าจะมารีวิวหน้ากากแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าผมไปได้เมนบอร์ดตัวใหม่ของ GIGABYTE มานะครับ ซึ่งเขาก็แถมหน้ากาก Aorus มาให้ผมใส่เล่นๆกันด้วยนะครับ ตัวนี้นะเมนบอร์ดที่อยู่ผมเป็น GIGABYTE Z490 Vision G นะครับคอนเซปต์ของตระกูล Vision G เนี่ยก็คือมันเป็นเมนบอร์ดที่ออกแบบมาสำหรับการใช้งาน Workstation ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ Gaming ได้ด้วยเป็นไงตามมาส่องเลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา
หน้ากล่องก็มาในโทนสีขาวนะครับ เห็นตัวหนังสือเนี่ยเขียนว่า Z490 ก็แน่นอนนะครับ ว่าต้องออกมาคู่กับ Intel Gen ใหม่นะครับ ณ เวลานี้ถ้าให้ผมมา unbox Z390 มันก็ยังไงกันอยู่นะ มาดูกันเลยดีกว่าว่าภายในมีอะไรกันบ้าง เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว หน้าตาคร่าวๆเลยนะครับของเมนบอร์ดตัวนี้เห็นแวบแรกก็รู้แล้วนะครับ เป็นบอร์ดคุณภาพแน่นอนนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวก Heat Sink อะไรต่างๆ แล้วก็วัสดุที่ติดตั้งกับบนเมนบอร์ดนะครับโทนหลักๆเขาแล้วเนี่ยก็เป็น PCB สีดำ Heat Sink สีขาวตัดกับสีเงินนะครับ ซึ่งไอ้สีเงินที่คุณเห็นเนี่ยมันจะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับทำให้บอร์ดตัวนี้ถือว่ามีน้ำหนักที่เยอะพอสมควรก็บ่งบอกถึงคุณภาพนะครับ ก็น่าเป็นบอร์ดที่อยู่ใน segment ที่ไปค่อนทาง high-end ด้วยเช่นเดียวกันนะครับภาคจ่ายไฟตรงนี้จะเห็นว่า Heat Sink เนี่ยมันอลังการมากนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีการอัปเกรดขึ้นมาจาก gen ที่แล้วพอสมควร เพราะว่าไอ้ Socket LGA 1200 เนี่ย Intel มีการเพิ่ม Core CPU ขึ้นมาทำให้ผู้ผลิตเมนบอร์ดนั้นจำเป็นจะต้องเพิ่มคุณภาพของภาคจ่ายไฟเข้าไปอีก เป็นยังไงเดี๋ยวตามมาส่องกันต่อ Socket CPU แน่นอนว่าต้องเป็น LGA 1200 นะครับ ตรงนี้มีสกรีนมาว่าผู้ผลิตคือทาง Foxconn นะครับล้อมรอบโดยภาคจ่ายไฟแบบ 12 บวก 1 เฟส Digital DRMOS ที่ผู้ใช้แบรนด์ Gigabyte น่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี Heatsink เองเขาก็มีการเน้นขึ้นมาเป็นพิเศษ เพราะว่าภาคจ่ายไฟเนี่ยอัปเกรดขึ้นมาเยอะนะครับ อย่างที่เห็นเลยว่าตรงนี้มันเป็น microblock นะครับ หน้าสัมผัสเยอะขึ้น มี channel มีช่องสำหรับการไหลผ่านอากาศนั้นมากขึ้น ในขณะที่หน้าสัมผัสด้านล่างมันยังคงแน่นเหมือนเดิมนะครับ สีส้มๆตรงนี้ถ้าสังเกตดีๆคุณจะเห็นว่ามันเป็น thermal conductivity pad หรือว่าแพดนำความร้อนนั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็นของแลความหนา 1.5 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งจะสามารถถ่ายเทความร้อนจากตัว MOSFET ไปยัง Heatsink ได้ดีขึ้นกว่าเดิมประมาณ 2.7 เท่า และ Heat Pipe ข้างในเนี่ยมันเป็น Direct Touch เลยนะครับ ซึ่งเป็น Direct Touch แบบ Gen 2 นะครับ ตรงนี้มันสัมผัสกับตรง MOSFET ตรงๆนะอย่างหนึ่ง แล้วก็ขนาดของตัว Heat Pipe เนี่ยมันขึ้นมาจาก 6 มิลลิเมตรเป็น 8 มิลลิเมตรใน Gen ปัจจุบัน Capacitor และภาคจ่ายไฟเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมดให้จ่ายไฟได้นิ่งขึ้นในกรณีที่ใช้งานแบบโหลดหนักๆด้วยสล็อตแรมเนี่ยมันเป็น bracket เหล็กทั้งหมด 4 ช่องเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องความแข็งแรงนี่ไม่ต้องกลัวนะ ลองดูดิผมบีบกันเต็มที่อย่างนี้ยังไม่มีขยับเขยื้อนเลยแม้แต่น้อยนะครับ นอกจากนั้นแล้วคุณจะเห็นว่าขาแรมเนี่ยมันเป็นล็อก 2 ฝั่งนะครับ ในขณะที่บางตัวเนี่ยล็อกมาฝั่งเดียว เรื่องความแน่นความแข็งแรงหรือว่าการเด้งหลุดของแรมเนี่ยตัวนี้จะไม่มีเพราะว่าคุณต้องล็อกเองด้วยมือทั้ง 2 ฝั่งนะครับ การรองรับ bus แรมสูงสุดเนี่ยจะเป็น 4,600 ในโหมด OC นะครับ ส่วนขนาดที่ใส่ได้เนี่ยมันจะเป็น 32 กิกต่อแถว นั่นหมายความว่าทั้งหมด 4 แถวเนี่ยมันจะได้สูงถึง 128 กิกเท่ากับ High End Desktop เลย และไอ้บริเวณช่องแรมกับ Socket CPU เนี่ยถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับเขาจะมีการทำ ground แยกมาเลยนะครับ นั่นทำให้สัญญาณรบกวนระหว่างการสื่อสาร 2 อย่างเนี่ยมันน้อยลง การ overclock แรมเมื่อใช้งานใน bus สูงๆ มันก็จะนิ่งมากขึ้นด้วย bracket เหล็กของ PCI slot มันก็หนาเช่นเดียวกันนะครับ โดยที่ตรงนี้มันมีมาให้ 2 ช่องก็คือช่อง X16 แล้วก็ช่อง X8 นะครับ ส่วนช่องสุดท้ายจะเป็น X4 ตัวนี้คุณสามารถใส่ทั้งการ์ดจอแบบ SLI และก็ Crossfire M.2 จะมีทั้งหมด 3 ช่องนะครับ 2 ช่องจะมี Thermal Guard หรือว่า Heat Spreader ที่เป็นอลูมิเนียมทั้งแท่งช่วยการกระจายความร้อนไม่ให้เกิดอาการ Heat Soak บน M.2 SSD ตัวแรงของคุณนั่นเองนะครับ ส่วนอีกช่องหนึ่งนี้จะเป็นขนาด 2280 ที่ไม่ได้มี Thermal Guard ให้มาแต่อย่างใดนะครับ การติดตั้งเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันติดตั้ง PCI Express ได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าช่องที่ติดตั้ง SATA ได้จะมีอยู่ที่ช่องบริเวณนี้เท่านั้น แม้กระทั่ง Heat Sink ของตัวชิปเซตเองก็ออกแบบมาได้ลงตัวทุกอย่างเนี่ยมันรับกับ Heat Sink ของ Thermal Guard เมื่อกี้หมดเลยนะครับ บริเวณนี้คุณจะเห็นว่าตัว Heat Sink ภายในที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ยมันมีการออกแบบลวดลายมาใหม่ให้ Airflow หรือว่าให้ลมเนี่ยสามารถเป่าผ่านได้ง่ายขึ้นด้วย เช่นเดียวกับ sink ของภาคจ่ายไฟนะครับ และด้านบนที่เป็นสีขาวๆตรงนี้วัสดุเป็นโลหะเพิ่มความสวยงาม คุมโทนในตัวบอร์ด ตรงบริเวณสีม่วงๆตรงนี้จะเป็นที่อยู่ของไฟ RGB นั่นเอง ส่วนของ SATA 6 กิกะบิตเนี่ยก็ยังคงมีมาให้ 6 ช่องตามมาตรฐาน I/O ตัวนี้นะครับจะมี Pre-mounted I/O Shield ให้มาแล้วนะฮะไม่ต้องไปประกอบให้บาดมือแต่อย่างใดนะครับ ด้านบนตรงนี้จะมีไฟ RGB ส่องมาอย่างสวยงามนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อยังให้มาครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพอร์ตเก่าหรือพอร์ตใหม่อย่างเช่น PS2 ตรงนี้คุณสามารถต่อเมาส์และคีย์บอร์ดได้ ส่วน USB 2.0 สำหรับเมาส์และคีย์บอร์ดก็ให้มาเช่นเดียวกัน สีอันตรงนี้เป็น USB Super Speed นะครับ เขียนว่า 3.2 เป็นสีฟ้า แล้วก็จะเห็นว่ามี HDMI กับ DisplayPort ในกรณีที่ CPU ของคุณสามารถ output กราฟิกได้ก็คือ CPU ที่มันไม่ใช่รหัส F อะไรงั้นก็ว่ากันไปนะครับ ถัดมาจะเห็นว่ามี USB 3.2 Gen 2 อีก 2 ช่องนะครับ ในส่วนของ Type A และก็ Type C จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Type A อีก 2 ช่องตรงนี้ ด้านบนพอร์ต LAN นะครับ มาตรฐานใหม่ของ Z490 ก็คือมันจะเป็นพอร์ต LAN แบบ 2.5G แล้วนะครับ ไม่ใช่ 1G เหมือน Gen ที่แล้ว Audio out จะอยู่ตรงบริเวณนี้เหมือนเดิม Audio ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามี capacitor แบบ Audio Grade มาทั้งหมด แล้วก็มีการปิดกันสัญญาณรบกวนมาแล้วด้วยเรียบร้อยนะครับ codec เป็น Realtek ALC 1220 VB นะครับ ซึ่งตรงนี้คุณสามารถ Output Audio ทั้ง PCM และก็ DSD ได้ผ่านช่อง Panel ด้านหลังนี้เลย วันนี้ก็ดูกันเป็นแบบน้ำจิ้มไปก่อนแล้วกันนะฮะ เพราะว่า Intel เขายังไม่เปิดตัวไอ้ CPU ที่เป็น Gen 10 นะครับ ผมก็เลยไม่สามารถเอาผลการทดสอบมาให้ดูได้แต่อย่างใดนะครับ แต่ถ้าสรุปบอร์ดตัวนี้เขาออกแบบมาเอาใจทั้งเกมเมอร์แล้วก็สาย creator ที่ต้องการความเสถียรเป็นหลัก เพราะว่าจุดเด่นๆหลักๆของเขาเลยก็คือในส่วนของภาคจ่ายไฟ CPU นั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็น 8 pin บวก 4 pin ด้วยในกรณีที่คุณต้องการใช้ CPU พลังงานสูงอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับ ภาคจ่ายไฟเน้นทุกจุดแม้กระทั่งไอ้ Thermal Conductivity Pad หรือว่าตัวนำความร้อนระหว่างตัว MOSFET ไปถึง Heatsink ก็ใช้ของดีเช่นเดียวกันนะครับ อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก bracket อะไรต่างๆ ก็เน้นในเรื่องของคุณภาพเสริมความแข็งแรงมาเป็นหลักนะครับ โดยรวมแล้วบอร์ดตัวนี้ก็เรียกได้ว่าให้มาครบทุกอย่างนะครับ ถ้าคุณไม่เน้นใช้งานบน test bed เน้นใช้งานในเคส ต้องการจะอัปเกรดอีกยาวไกล มันก็มีมาให้หมดนะครับ รองรับ SLI รองรับ Crossfire รองรับตัว M.2 ถึง 3 ช่องและ I/O ที่รองรับอนาคตอีกยาวไกลด้วย